สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับช่อง เอ็มซ่า channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone รุ่นที่มีการลดราคาน่าซื้อสำหรับท่านใดที่อยากจะซื้อ iPhone นะครับแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆนะครับทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของ iPhone รุ่นใหญ่รุ่นท็อปทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับสำหรับ iPhone 15 Pro Max แล้วก็ iPhone 15 Pro ซึ่งเป็นราคาล่าสุดก่อนที่จะมีการเปิดตัว iPhone 16 ในเดือนหน้าเดือนกันยายนนะครับ ซึ่งคลิปวันนี้นำราคาใหม่สำหรับเดือนสิงหาคมมาอัปเดตให้กับทุกท่านที่สนใจอยากจะซื้อ iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้ไปใช้งานนะครับสำหรับ iPhone 15 Pro Max แล้วก็ 15 Pro เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ต่างกันในเรื่องของขนาดหน้าจอเท่านั้น iPhone 15 Pro นะครับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.1 นิ้ว เท่ากันกับ iPhone 15 ธรรมดานะครับ ส่วน 15 Pro Max ขนาดหน้าจออยู่ที่ประมาณ 6.7 นิ้ว ชอบจอใหญ่แนะนำ 15 Pro Max นะครับ ส่วนถ้าไม่อยากจะได้เป็นเครื่องใหญ่มากนัก ก็แนะนำเป็น 15 Pro สเปคเหมือนกันทุกอย่างกล้องหลัง 3 ตัวเหมือนกัน หน้าจอก็เหมือนกันด้วยนะครับ ในเรื่องของราคานั้นต้องบอกว่าล่าสุดก็มีการลดราคาให้นะครับ แต่ที่จะลดเยอะจริงๆ ก็น่าจะเป็นเดือนหน้านะครับ หลังจากที่ iPhone 16 มีการเปิดตัว หรือว่าวางขาย 15 Pro Max แล้วก็ 15 Pro ราคาจะลดลงไปเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะมาอัปเดตให้ได้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มาดูราคาเดือนใหม่นะครับ เดือนสิงหาคมมาดูกันว่า iPhone 15 Pro Max แล้วก็ 15 Pro ถ้าจะซื้อตอนนี้ราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ มีทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตมาให้ได้ดูกันเหมือนเดิม ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 15 Pro Max แล้วก็ 15 Pro อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 3 สิงหาคมปี 2024 มีราคาจากหลายร้านมาให้เราได้เลือกซื้อมาให้เราได้เปรียบเทียบกันนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อน ซึ่งร้านที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้นะครับสำหรับ iPhone 15 Pro Max ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรงนะครับเป็นร้าน Lastmore ซึ่งถ้าเราสั่งซื้อก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าเป็นของแท้อย่างแน่นอน ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple นะครับจากราคาปกติ 48,900 ลดราคาล่าสุดเหลือ 33,990 บาท พิเศษมีส่วนลดแจกเพิ่มให้นะครับ ถ้าท่านอยากจะได้ส่วนลดกดเข้าไปที่ลิงก์นะครับ แล้วด้านล่างนะครับก็จะมีคูปองให้เราเก็บมาใช้ลดราคาเพิ่มได้ วิธีการจ่ายเงินนะครับ ถ้าเราสั่งซื้อเราก็เลือกได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการผ่อนชำระนะครับเขาให้ผ่อนสูงสุดถึง 10 เดือน ดอกเบี้ย 0% นะครับ การจ่ายผ่านบัตรเครดิต รวมถึงการเก็บเงินปลายทางนะครับ สะดวกแบบไหนเลือกได้เลย ในส่วนของสีมีให้เลือก 4 สีนะครับ ความจุมี 3 ความจุ รุ่นนี้เริ่มต้นที่ 256 กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ดูต่อกันที่ iPhone 15 Pro กันบ้างนะครับ ขายโดยทาง Apple โดยตรงเหมือนกันเป็นร้าน Lastmall นะครับ จากราคาปกติ 42,900 ลดราคาเหลือ 36,990 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนได้นะครับสำหรับสีมี 4 สี ความจุมี 4 ความจุ เริ่มต้นที่ 128 กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 15 Pro Max แล้วก็ 15 Pro นะครับ วันนี้เลือกเอาร้านจาก Apple นะครับ ซึ่งเป็นร้านที่มีราคาถูกที่สุดใน Lazada นะครับ ท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อรุ่นไหนก็เข้าไปดูเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับ ลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนราคาจากทางด้านแอป Shopee นะครับ เริ่มต้นกันที่ iPhone 15 Pro Max กันก่อน ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ ซึ่งร้านนี้ก็จะมีหน้าร้านอยู่ตามห้างสรรพสินค้านะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะได้ราคาพิเศษ อยากจะได้ส่วนลดเพิ่ม แนะนำให้มาสั่งซื้อผ่าน Shopee นะครับ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 46,200 บาทนะครับ แต่ว่าก็จะมีส่วนลดอย่างอื่นเพิ่มให้ด้วย วิธีการจ่ายเงินนะครับ สามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนได้ ในส่วนของสีตอนนี้มีเหลือ 2 สีเท่านั้นนะครับสำหรับความจุ 256 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ส่วน iPhone 15 Pro นะครับร้านนี้ขายโดยทางร้าน Studio 7 หรือว่า Studio 7 นะครับ ซึ่งก็จะมีหน้าร้านอยู่ตามห้างเช่นเดียวกันนะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple นะครับ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 37,500 วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้นะครับ ในส่วนของสีมีให้เลือกครบทุกสี ความจุก็มีครบทุกความจุนะครับ เริ่มต้นที่ 128 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 15 Pro Max แล้วก็ 15 Pro จากทางด้านแอป Shopee นะครับ ชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ จากทั้ง 3 ค่ายมือถือมาดูราคาใหม่ดูโปรใหม่กันนะครับสำหรับ iPhone 15 Pro Max แล้วก็ 15 Pro ค่ายมือถือค่ายไหนที่ลดราคาให้น่าสนใจที่สุด เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ iPhone 15 Pro Max ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 35,800 นะครับโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็จะมีให้เลือกหลายแบบ อยากจะได้ส่วนลดเพิ่มให้สั่งออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ของ True นะครับมีโค้ดลดราคาเพิ่มให้อีก 1,000 บาท มาดูกันที่โปรแรกนะครับก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True Move H ซื้อได้ที่ราคา 36,800 นะครับเมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 โปร 1499 ราคา 37,900 โปร 1199 ราคา 39,400 ทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา 12 เดือน ลูกค้าใหม่ราคา 36,800 เหมือนกันนะครับเมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ 2,247 บาท โปร 1499 ราคา 37,900 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,247 บาท โปร 1199 ราคา 39,400 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,284 บาท มีสัญญา 12 เดือนทุกโปร เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 36,800 นะครับย้ายค่ายออนไลน์ราคา 35,800 เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True นะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 โปร 1499 ราคา 36,900 โปร 1199 ราคา 38,400 ทุกโปรสัญญา 12 เดือน ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่นะครับราคา 39,200 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 โปร 899 ราคา 40,700 โปร 699 ราคา 41,800 เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 45,400 บาท ส่วน iPhone 15 Pro นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 27,400 ถ้าสั่งออนไลน์ก็ลดให้ 1,000 นะครับโปรแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True Move H นะครับซื้อได้ที่ราคา 28,400 มีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 นะครับโปร 1499 ราคา 29,500 โปร 1199 ราคา 31,000 บาท ทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สัญญา 12 เดือน ลูกค้าใหม่ราคา 28,400 นะครับเมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 มีค่าเน็ตล่วงหน้า 2,247 บาท โปร 1499 ราคา 29,500 โปร 1199 ราคา 31,000 บาท เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับราคา 28,400 ย้ายค่ายออนไลน์ราคา 27,400 เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ 2,247 บาท โปร 1499 ราคา 28,500 โปร 1199 ราคา 30,000 บาท ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ ซื้อได้ที่ราคา 30,800 นะครับเมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 โปร 899 ราคา 32,300 โปร 699 ราคา 33,400 ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 36,900 บาทนะครับนี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 15 Pro Max แล้วก็ 15 Pro จากทางด้านค่าย True นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ดูต่อกันที่ค่ายที่ 2 นะครับสำหรับการซื้อพร้อมโปรก็จะเป็นของค่าย AIS iPhone 15 Pro Max ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 35,200 นะครับสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ย้ายค่ายลดให้ 1,000 เหลือ 34,200 มีให้เลือก 3 ความจุสำหรับสีมี 4 สีนะครับส่วน iPhone 15 Pro ลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา 26,700 ย้ายค่ายลด 1,000 นะครับเหลือ 35,700 มีให้เลือก 4 สี 4 ความจุนะครับวิธีการสั่งซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ของ AIS ได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะไปซื้อด้วยตัวเองก็ไปได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อพร้อมโปรก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ iPhone 15 Pro Max ความจุ 256 GB ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 36,800 นะครับย้ายค่ายลดเพิ่มให้อีก 1,500 บาท โปรเน็ตรายเดือนแบบแรกเป็นโปรรายเดือนเดือนละ 1699 นะครับซื้อได้ที่ราคา 36,800 ค่าเน็ตล่วงหน้า 5,500 บาท โปร 1499 ราคา 37,900 โปร 1199 ราคา 39,400 โปร 899 ราคา 40,900 บาท iPhone 15 Pro นะครับความจุ 128 GB ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 28,400 นะครับย้ายค่ายลดให้ 1,500 เหมือนกัน โปรเน็ตรายเดือนก็มีหลายแบบนะครับแบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1699 ซื้อได้ที่ราคา 28,400 ค่าเน็ตล่วงหน้า 5,500 บาท โปร 1199 ราคา 29,500 ค่าเน็ตล่วงหน้า 4,500 โปร 1199 ราคา 31,000 โปร 899 ราคา 32,500 ทุกโปรนะครับมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขา โอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดนะครับสำหรับการซื้อ iPhone 2 รุ่นก็คือ 15 Pro Max แล้วก็ 15 Pro นะครับคลิปนี้สรุปทั้งราคาเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตมาให้ ท่านชอบแบบไหนสามารถเลือกซื้อกันได้เลยนะครับอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับกดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ